สวัสดีครับ
ลองตาอุ่น
วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมีย
เมีย
ได้
เฮ้ก่อน
<laughs> ครับตอนนี้เราอยากคุยกุนตะเสริฐนะครับเด้อ เราจะไปเป็นคลิปเป็นคลิปเลยนะครับ ที่เราแฟนคลับอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมคลิปข้างหลังถึงปิดเหมือนกันนะก็เพราะว่าลุกมาได้นะครับ
มันเป็นคิปเปอร์ครับ
<laughs> พอปิดคลิปก็เสียดายเนาะ โอ้วันนี้บรรยากาศนะครับ ฝนก็ตกนะครับตอนนี้เขาอยู่ในเต็นท์
กาเป็ดนี่นะคนนะ
นะครับเต้นแบบ
เหลือถ้ำหลวง
ค้ำกันเองอ่ะ
เรือน้ำหลวงครับนี่ครับ
ไปเดี๋ยวลุยกับตาเสริฐนะครับเนอะ
ตาเอาเจ็ดหอยเองไปเลย
เอาไปแล้ว
นี่ก็ยังนั่งเหยียดขาสักกำได้ดูใจ
เออ ตัวเขาอยู่นี่รอเด้อ อุ๊ย อันนี้แต่คนตาเสริฐมานะครับหนทางก็ไม่ใช่ง่าย <laughs> ใครผมมาใครบอกหู้นะครับว่าเฮ้ย มันจะม่วนก็ม่วนนะครับแต่ว่าการเดินทางมันลำบาก บางทีก็ง่ายบางทีก็ยากนะครับสลับกันไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวข้ามแม่น้ำ ข้ามน้ำข้ามอย่าง ทั้งปืนเขาก็บาหัน ปลาเหรอโอ้ยเอาไปถึงปุ่น
นั่นก็
เดี๋ยวเศร้าไหมนะ
นี่ก็มีเนี่ย
โอ้ได้ ครับ ได้ครับหนทาง
เอาไปรูปเนี่ย
หนทางก็ลำบากหน่อย
ได้หน้านี่
โอ้นี่ไง <laughs> ตัวละกิโล <laughs> เดินใช่ยัง
เด็กให้ นี่นะหมอให้เนี่ย
นี่ เสื้อเอาดูออกนะครับปลากินตัวใหญ่ตัวน้อย โอเคอยู่ครับ
เด็กให้เด็กให้
โอ้มาให้แล้ว ไม่แล้ว ดู
ลื่นละเสือกลื่นไปไกลๆหมด
มันน่าจริงๆเสือกเสือกเดินไปไกลหน่อย <laughs> เอ้าให้กำลังใจ น้อยก็ยังมีติดไม้ติดมือไว้สักตัวนะครับ นี่แค่กำลังมาน้อยเดียวนะตาเนาะ ได้ทำลายหลังอยู่นะครับแต่ของตาเสือนี่รับรอง
มัดไว้ก่อน
ครับตาเสือต้องเข้าเบ็ดใหม่นะครับเพราะว่า แนะนำว่าใครดีซื้อเบ็ดไปนะ <laughs> คือมัดเบ็ดสำรองไว้เยอะๆนะครับพวกปลาลิมปลากดเนี่ยมันชอบลื่น ปลากดเนี่ยมันจะได้นะเนาะ
ปรากฏมันก็ได้
แต่ปลาลิมนี่ชอบลื่นนะครับปลาลิมหรือปลาช่อนนะครับ
นี่นะ
นี่ครับ
นี่ครับ
อาจจะมัดสำรองไว้เลย
มัดไว้ใส่
ครับ
ของโฟมไว้
เอาสายไปบอกพอดีกับสีดื้อมันนะครับ เขาบอกต้องเสียเวลานะครับ ถ้าปลาตัวใหญ่นี่คือเขาเสียดายถ้าเขาบอกปาดเขาล่วงเลยเงือกมันจะตาย
เขาเจ็บมือเนาะ
ครับ
เคี้ยวมัน
แม่น บางคนก็บอกใจกิม แต่ถ้ามันถูกเหงือกมันถึงตาย เนาะ <laughs> ก็มั่วหลายความคิดเนาะ ครับ แต่กีมปากแหลมก็ดีอยู่นะครับ นี่กีมตัวเล็ก แต่ตาเสริฐเขาจะปาดอย่างเดียวนะ เปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคครับตา ตาเสริฐบอกให้หลงน้ำมาก่อน ดูนะครับ หลังนี้ นั่นหนับ ลงไปกับ น้ำ แต่มันดิ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ลองตาเสริฐมันยกพอ นะครับ นี่ครับเบ็ดตาเสริฐ อันนี้แค่เม็ด 70 80 ถ้าพื้นที่มันกว้างเราต้องใช้คันยาวกว่านี้นะครับ คือแบบว่ามันแบบว่า ฝั่งมันลมหรือว่ามันเป็นโคลนนะครับ ต้องใช้ เฮาปัก ต้องให้ลึกกว่านี้นะครับ ให้มันเหนียว ถ้าเหลือปลายไว้เยอะๆ นะครับ แต่ตัวนี้ติดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตาเสริฐกันครับ กันหมูบคุยุเนี่ยตา เนี่ยนะ มันเดินยาก น้ำมันท่วมคันนา ดูนะครับ ป๋า ดิ้นอยู่นะครับ
ดิ้นอยู่เลย
ครับ อ่ะ ปรมาจารย์ตาเสริฐมาโผล่กัน <coughs> แก้ข้อสงสัย นี่ครับ เบ็ดตาเสริฐ ก่อยตา ก่อย งมได้งม ลง ลงมาเกียร์ ปึ๊บ มันก็เข้า
นี่ดูว่ะ
งับเลย เนาะ นี่ครับ นี่ ดูไส้ ดูไส้ ขนาดของปลา ถึงหรือปลาช่อนนะครับ อ๋อ นะครับ ถ้าบ่ได้มาตวยตาเสริฐนี่เสียใจขนาดนั้น โอ้ ครับ พอแล้ว เฮ้ย ก่อน
ก่อน นี่บ่ลื่นเนาะ
ลื่นแหละ ขอโทษครับ เฮ้ ก่อน <laughs> หางส้นออกถุงกระเดิกกระเดิก <laughs> เออ คุ้มค่านะครับ แต่ตางมาลำบากนะครับ วิธีการเดินของตาเสริฐนี่
จะเป็นง่ายๆ นี่
ฮะ
ใส่ตัวนี้จะด้วย
เนาะ ดู ตาเสริฐจะย่าอยู่นะครับ ป๊าด
รอบเนาะ
คงจะได้มาเสริฐตลอด เพราะว่าตั้งไหนก็ดีเดิน <laughs> เส้นอึกก็ดีไป <laughs> ลุงสี่ก็ดีไป เนี่ยมันก็ติดตาเสริฐนี่สุดยอดละนะครับ ดูครับ นี่ครับ คุณจะใส่ นี่เหยื่อเขียดนะครับเนอะ ดูตาเสริฐเกี่ยวเขียดนะครับ เปิ้นก็ถามขนาดว่าอันเกี่ยวยังไงตา เดี๋ยวเอาไฟออกกัน ไฟตา นี่ครับ เกี่ยวปาก
เกี่ยวปากครับ
เกี่ยวปากบน จากกลางขึ้นบนเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับ เวลาหย่อนเหยื่อลงไป คือหย่อนประมาณสักกึ่งตัวนะครับ
แค่นี้ครับ นี่น้ำ
นี่ครับ นี่แหละครับ โอเค ตา ไป กี่ลมมันก็แบบเนี้ย เปียะหมดอะ <laughs> อดเอา ดูเอานะครับ แต่ละคลิปจะได้นำเสนอให้ FC ได้ดูเนี่ย 10 นาที 3 นาที เฮาอยู่กันหมดคืนนะครับ <laughs> ก็จะได้คลิปมาสักหน่อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอสมาอภัยนะครับเนอะ ทีมงานเฮาทำเต็มที่ เนี่ยครับ น้ำมันขึ้นเร็วนะครับ ตาเสริฐบอกว่าเจ๊าบ่มีน้ำสักหน่อยเลย นี่ครับ ต้องเดินลุยไป <laughs> อดเอานะครับ อดพอให้น้อยนะครับ เวลามีโฆษณาก็ห้ามฟัง กดข้ามเลยนะครับเนอะ <laughs> ระยะเวลาในการเดินนี่ใจสั้นๆ นะครับ หลักกิโลแล้วนะเนาะ
แน่นอนนะ
นี่แต่มา เฮาก็อยากจะให้ได้คลิปดีๆ นะครับ มาฝาก FC ได้ดูนะครับ ฝีมือตาเสริฐก็บ่ใช่ธรรมดาเนอะ จะบอกให้ก่อนนะครับ สุดยอดครับ น้ำมันจานละ อิดครับ
เอาละ
ครับ ดูแอคชั่นเบ็ดตาเสริฐก่อนนะครับ น้ำกระจาย
ลื่น
ลื่น
ไม่เป็นไร
นี่ต้องปาดนะครับ
ไปไกลๆ เนาะ
ไปไกลๆ หน่อย <laughs> นี่ครับ
ดู งามเนาะ
โอ้ ไซส์นี่กะ ดู สองตัวเลย <laughs> สองสามตัวได้มากินนักตึกๆ กันเนาะ คุ้มค่านะครับ
สองสามตัวนี่ประมาณกิโล
ครับ สามตัวกิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ
มัดเบ็ดก่อนเนาะ
ครับ มัดเบ็ดครับ เกี่ยวเหยื่อใหม่นะครับ ไอ้แหมหลอกต้องมาตวยตาเสริฐแหมกำแล้วครับ <laughs> มันได้รุ่นเดียว อย่างอิดน้อย เป็นอย่างนะครับ ยอมรับว่าตาเสริฐตาดีนะ มัดเบ็ดให้ง่ายกันครับ <laughs> ผมรุ่น 40 ปลายนี่ ต้องเอาแว่นมาตวยก็มัดเบ็ด ครับ เกี่ยวเหยื่อนะครับ นะ เดินทางต่อไปครับ คุ้มค่าในการเปิดตัวยามดึกนะครับ ตาเสริฐนะ มาใส่เบ็ดได้ง่ายเลยนะครับ ครับ ฝนเริ่มตก ตาเสริฐอยู่ฝั่งปุ้น บอกผมพอฝั่งเพ่ ก็ติดนะครับ ตัวหมอก หมอกงามนะครับ ได้สักน้ำพริกเนี่ย <laughs> ครับ รอบดึกเนาะ ตาเสริฐบอกดึงขึ้นเลยครับ อึ๊บ อึ๊บ ตายแล้วครับ ติดมือนะแกครับ นี่ครับ จะเลาะ ตายง่ายครับ เช็ดมากองดอง <laughs> เป็นยังไงครับ สุดคุ้ม เดินหมุนมาเงา <laughs> น้ำมันคุ้มขนาดเนาะ โอ้โห ห้องไหนเป็นห้องไหนนะครับ พัดลมตุ้มต่ำเนี่ย เปี้ยวอะไรมันเนี่ย แต่เนี่ย
เมื่อคืนเนาะ
ครับ เสิร์ชเอากันมาเสี่ยงกันเพราะข้ามขวา ได้ยังไงเนาะ
ได้กา
<laughs> ตาน่ะได้กา ผมนี่กา โอ้ย ขโมยสังโก <laughs> เรียกว่าไข่เสี่ยงแล้วข้ามขวาหลายเตื้อแล้วมันได้ ตกน้ำหลายเตื้อ อันหน่วยเสียวให้เรียบร้อยนะครับ <laughs> ข้ามขวาแค่ขาสั่นดึงๆ <laughs> ขึ้นกันยังอย่างสักอย่าง <laughs> ครับ บรรยากาศ การใส่เบ็ดมันทั้งหมดนะครับ ยามค่ำคืนนี่นะ มันก็ลำบาก ใจลำเข็ญ แต่เขาก็สู้ได้
โอ้ พวกเขาเหรอ
ฮะ
พวกเขา
โอ้ หลังที่หลัง ครับ เอาหลังนี่ก่อน เป็นไงก่อน
ไม่ห้านี่กะ ไม่ห้าเนาะ
ครับ เนี่ย เปียมีดบัดตันสักกำ <laughs> นั่นเนาะ ตัวอย่างเนาะ เราหลบหน้านะครับ ตัวใหญ่เลยนี่นะครับ นะ ซื้อหลังติดอยู่ รุ่นให้ๆ ทั้งนั้นนะครับ โอ้ นี่ของม่วน สลับกันไปนะครับ มันตกกันใหญ่ มันตกกันน้อย เอกก่อน <laughs> เอกก่อน เอกก่อน นี่ โอ้ รุ่นให้
ลื่น
ลื่นหมอ ลื่นก้าน้อยเดียว
ลื่นไปดู
ตัวนี้ ไม่ตัวใหญ่ในปาดขวบแล้ว คน60ปลายตาดีเทวะ มัดเบ็ด การเข้าเบ็ดแกหนึ่งดูง่ายง่าย
มันใช่แล้ว
แม่นต้อง นี่ครับ ใครสั่งเบ็ดเสือนี่ที่สั่งคันเปล่านะจะมัดเป็นตัวอย่างเลยนะครับเนอแต่หมูจะมัดช่างก็เหมือนตะเสือนะครับ อาจจะมัดแถมแบบก็ได้นะครับ
ผมยังได้อยู่
แม่น
มันธรรมดานะมันเบ็ด
ครับ ยอมรับสายตาตะเสือไปเลย โอ้ย โอ้ย ปัดโคตรสังโค น้อยอย่างบัดทีนี่ สีถุง โอ้อ่อนนะนี่ตัวนี้ นะครับตาเสือใส่ยังมันหวาน
ล่มก็เลิกแก้วนี่ เดี๋ยวเสร็จบนบ่
ได้ง่ายขึ้นน้ำตื้นนี่นะครับ
นี่
เห็นครับ โอ้ธรรมดาแต่
เจ้านะ ก็จบหมด
ทำงานอย่างนี้จะเสร็จ
ง่าย
เป็นน้อยตัวจิ๋ว
นี่ก็พอดีนะ
ปล่อยก็ไปได้ เดี๋ยวมันจะให้
เจ้าเยี่ยก็ไม่มีน้ำเยี่ยกันไหนเจ้าตึกเนี่ย
ครับตาเสร็จว่าเจ้าหมอมีน้ำนะครับตอนนี้น้ำมันหนุนขึ้นมาติ๊กๆเอาน้ำมาใส่ติดตึกนะครับเนอใครที่ชอบใส่เบ็ดนะครับ น้ำตึกคือหมายความว่าน้ำที่ขึ้นไปถึงจุดสุดท้ายนะครับป่าถึงจะไป นะครับ แล้วก็อันนี้ ป่ามันจะล่ำเบ็ดนี่นะครับ
นี่ข้างนี้นะ
ฮะ
ข้างนี้
โอเค ลำบากเลย ใส่เบ็ด แล้วครับหมูตรงนี้มัน
มันติดกันนี่ มันติดอยู่ กูไปใจไอ้ให้ ไอ้ให้ไอ้ให้ไอ้ให้
ให้นะก็เสร็จว่า
ไปหน่อย
เบ็ดเสร็จในการันตีเนอร์ใครสั่งไปแล้วลองผิดหวังนะครับ เราลองมาฮัก นะครับมันจะขาขอจะลา
ขออย่างเดียว
กับสายจะพุดแล้วเนาะ ครับ นะครับเดี๋ยวย้ายขึ้นไปตีน้ำตึกนะครับ
อย่างนี้เนอะ
ครับ ก็ได้เสิร์ชอยู่ธรรมดาเลย อ๋อแต่ลุยน้ำลุยคันมาอุ๊กอุ๊ก ครับการเดินทางมันจะง่ายเลย เวลามาใส่เบ็ด <laughs> เจ้าได้เสิร์ชน้ำผมมี วันนี้น้ำมันขึ้นครับ ระวังจ้าระวังโอ้ เมียวเพียว
โทรศัพท์
ดูตายแล้ว ก้อยคือก้อย
เดี๋ยวคุณ
ฮะ เฮ้ย
คนเอานี่ก่อน
โอ้เตะ เสือ โอ้โห นี่ละ อ๋อ ยังง่ายนะครับใส่เบ็ดนี่ นะครับ ถ้าแบบเสแสร้งนี่คือต้องบ่ต้องมาเหนื่อยขนาดนี้ ทีมงานเรา ไม่ได้กินก็มันใช่รุ่นใหญ่นะครับ รุ่นห้ายเนี่ย
พอลืมคำนะ
ง่ายเนาะ ลื่นตั้งหัก เกียดนะครับ
มัดมาแล้วเนาะ
นี่ เฮ้ยบุโคไปก่อน พี่ก่อนนี่ กินอึกกาแฟก่อน โอ้ให้เหมาะ ไอ้รุ่นให้ นี่ครับ
นี่ก่อน
แอคชั่นกันเบตเตอร์สืด ต้องกลัวฮักครับ โอ้งามอยู่
ลืมอยู่
เดินง่ะหันไปแบบ
ลืมค่ะ
ไกลๆต่อ ต้องไปหาน้ำตื้นนะครับน้ำตึก
ไม่ใช่
นี่น้ำมันล่ำแล้วนะครับ
ใช่อยู่ท้าใส่ชื่อ
ขึ้นเร็วขนาด ครับ
เอาไปตัวเดียวทำไม
จมูกคุยุนะ
เย็นอ่ะนี่นะเนาะ
ฮะ
ไม่ไหวนะ
โอ้ที่ปลาเข้านะ อาหารอยู่แบบเดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ยเย็น
ปลาไหลเนี่ยไปเยี่ยนครับหันก็ ครับ นะครับนี่ เย็นแต่นะครับ โอ้ผมรอต้มเป็ดแล้ว โอ้จัดไป เมนูยามดึก
ไปเลย
นะครับ
ลืมก็
ลื่นได้ มันลื่นแค่น้อยนะครับ
สลบไปกันเนี่ย ปลาเป็นเครื่องถุง <laughs> น้อยกันนะ
เนาะ
ก็
แล้วหน้าหมูปลาหมูนักดึกคึก
เดี๋ยวพอเกลือผมด้วยหน้าไหม
นะครับฝนก็โดยตกมันติ๊กติ๊กลิ้นมันติ๊กติ๊กนะครับ ลำบากน้อยนะครับเวลามันใส่เบ็ด
ถ้าน้ำตึกมันหมุนน่ะนะ
อย่างว่านะครับ เป็นความชอบของเราตัวแล้วก็อยากนำเสนอให้ FC ได้ดูด้วยนะครับ
ความทุกข์เนี่ยมันจะได้
แม่น การใส่เบ็ดมันจะง่ายนะครับ โอเคครับ
แต่เอาปอมมาใส่นั่น
ผมมีย่อมแมวนะครับเนอะพอเอานะครับ
ของจริง
เมื่อ FC บางคนบอกบางช่องกับปลอม <laughs> เอากับหมูเนาะ
ประวัติมีเนอะ
นั่นครับ เหน็ดเหนื่อยขนาด เดินกับตาเสริฐมานี่ประมาณ 2 กิโลนี่ยังต่ำแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนี้นะ อ้อมโลกนะครับ รถปั้นนะครับ จอดปั้น เห็นไฟแป๊บๆ นะครับ นะ ก่อนเขาส่องไฟมัน อ้าวโธ่ สุดยอด ดู ตาเสริฐได้เต้าหลายรอบแล้วนะ วันนี้นะ
ของรักในน้ำ ต้องมีอะเนาะ
เหมือนกันนะครับ ชีวิตคนบ้านนอกก็เต็มเกื้อเหมือนกันนะ
ท้องแล้ว
เอ้ย วันหน้าวันตานะครับ ถ้าแฟนคลับนี่พอจะมีทุนทรัพย์ เขาก็อยากจะให้เปิ้นสนับสนุนชุดที่ว่ากันน้ำเนาะ ใส่ถึงหน้าอกไปเลยนะครับ ครับ แต่เขาบ่มีทุนทรัพย์ <laughs> แซวแฟนคลับเล่นนะครับเนอะ
ขอความเมตตา
ถ้ามีก็ดีนะครับ ดีมากๆ เลยหน้าฝนนี่นะ เขาจะใจ๊เป็นประโยชน์มากนะครับ เวลาเขาไปใส่เบ็ดใส่อย่างเงี้ย เขาก็ได้ใจ๊นะครับ ประมาณสักสี่ห้าตั๋วก็ยังดีเนาะ ทีมงานเขาก็มีประมาณนั้นนะครับ <laughs> นี่ครับ ถึงอู้ว่าอยากได้เพราะว่ามันห้องนะครับ น้ำมันลึก ครับ แล้วก็กันแมงอย่างได้ตวย หลากหลาย กันหนามตวยนะครับ ฝนก็เริ่มลงเม็ดแฮงมาติดๆ นะครับ สุดยอด นี่เขามานี่แบบว่ารักทะเลกันขนาด ฮะ เนี่ย อาจารย์เนี่ยผมไปรออยู่ที่รถเลย ครับ เรือมันสองหลังมาได้นะครับ อ๋อ โอ้ สุดยอด นี่ครับ โอ้ น้าบุญเนี่ยเต้นมานะครับ กำอันเหนื่อยเนอะ งานเฮาครับ โอ้ เขาไปที่เขากันได้มาอยู่เนาะ สรุปยอดผมก็เสิร์ฟก่อนนะครับ
เจ้าได้เก้าเนาะ
เจ้านี่หลอกเจ้าได้เก้านะครับ นี่ครับ มาดูกันจะๆ โอ้ ปลาเย็นนะครับ หนึ่ง สองละ อ่ะ สาม สี่ ห้า หก ครับ
มากาบผงว่ะ
<laughs> กาบผง โอ้ นี่ดึงปากน้องโคตรนี่ เขี้ยวผมเขี้ยวใหญ่ของเพ่ก่อนครับ <laughs> นี่แหมรุ่นนะครับ บอกแปด เอา เอาก้อนเดียวมันได้ทำ เก้า ปาดโธ่ เอา เริ่มใหญ่มันจริงๆ ละ โอ้ 10 ตัว ตัวตาย แยก
11 ตัว
11 ตัว สุดยอดของตาเสริฐแล้วนะครับ โอ้ แต่เราเนี่ยเดินประมาณสักประมาณ ตาผมว่า 2 กิโลอย่างต่ำ <laughs> เนี่ยเปียะหลอกซอกแซกนะครับ เพราะว่า
มันเจ้าเก่าเนาะ ที่ 11 เนาะ
ไอ้เนี่ยนะครับ เกือกบูทมันได้แค่หัวเข่านะครับ เขาอยากได้แบบถึงเอว ถึงอันหน้าอกนะครับ แต่ละคนของเขานี่เปียะหมดนะครับ ฝนตกแบบนี้
นอนอยู่ในใจเบ็ดสามสี่รอบนะ ดู มา
หน่วยซิวไปไหน
หน่วยซิวไปแล้ว
อ๋อ ไปหอเบ็ด อีกอะ เฮ้ก่อน
ไปไหน ไปหรอ
ก่อนนะครับ แต่ละคนน่ะ เปียะ
ไปกันหมด มาคำเดียวนะ นะครับ ไปเจ้าละ
เสิร์ชเถอะ เตียวเปียะหมด ใส่เกือกโอกไปด้วยกันหมวกหอยเนี่ยเนาะ โอ้ นี่แต่หน้ากันเลยตัน เดี๋ยวขวา FC คนใจดีได้ซื้อชุดกันน้ำมือเขาสักหกเจ็ดชุดนะครับ คือตึกหน้าอกอะนะ น่าใส่เอี้ยมอย่างเอี้ยมนี่นะ โอ้ นี่เขาเปียะละนะครับ ตอนนี้เขาเหนื่อยกันหน่อยนะครับ
กันยุงพร้อมเนาะ
กันยุงกับกันได้นะครับ เปียะก็บ่เปียะนะครับ เนี่ยก็จะได้คลิปแต่ละคลิปมาให้ FC ได้พอนะ มันไม่ใช่ง่ายนะครับ
ไม่ใช่ปลอม
พัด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  เดินกันตาเสิร์ชอีกหมด แต่เลย
กี่หลัง
เบ็ด 50 หลัง
มันใหญ่ มันใหญ่หนีน้ำเลยเนาะ
ใหญ่หนีน้ำ
ใหญ่เบ็ดตัวนะครับ มันเลยเสียเวลานะครับ
เก็บเสียน้ำวะ
เดี๋ยวของคลิปตาเสิร์ชนี่ผมเจ้าเดี๋ยวมาสรุปย้อนกำเนาะตาเนาะ ว่าถ้าต้องอาคืนนี่ผมไหวแล้ว เดินตัวนี่นะ ผมต้องเดินตัวสามคน <laughs> อิดกระทัด คนละรอบละรอบเดี๋ยวผมตาย <laughs> แต่ก็อยากให้ FC ได้ดูนะครับ ได้เห็นว่าตอนเขาไปถ่ายทำเนี่ยนะครับ แต่ละคนเป็นวิธีการใส่กับการนี่ยังไงนะครับ โอ้ ครับ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ ตาเสริฐกำลังไปใจเบ็ด หรือยามเบ็ดนะครับ พุ้นนะครับ ไฟรีบๆ พุ้น ตอนนี้ตาเสริฐไปใส่แบบไกลมาก เพราะเจ้าเวลาตอนนี้กำลังจะตี 5 นะครับ เดี๋ยวมาดูเหมือนกันว่าตาเสริฐปิ๊กมากี่โมงนะครับ คอยดูว่าตาเสริฐจะได้สักกี่ตัว โอเคครับ ฝนมันตกนะครับ ลำบากแท้วันนี้นะครับ อยู่กันหมดคืนนะครับ บ่ได้หลับได้นอน <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามครับผม